อ่ะเปิด
เอ๊ะ เอ๊ะ
จะให้ตัดไหม
ไม่
อันนี้เป็นเสื้อ
เสื้อ เสื้อไทย
เสื้อชาลอตไงเขาแถมเขาแถมอันนี้ผ้าเช็ดหน้า
เย้ <laughs> I love it.
นี่ไง เสื้อไอ้กันฝนไงนี่ไง จะเป็นชุดแบบนี้นี่เห็นไหม
สีเขียว
เป็นเสื้อแบบนี้
เขียวส้ม
เออก็ชาลอตบอกสีเขียวไง แล้วนี่ก็เป็นกางเกง ชาลอตก็ใส่เวลาฝนตกมันจะได้ไม่ไอ้นั่น
มัน
ไม่เปียก เอออันนี้
ต่อไปอันนี้
นี่ her ไอ้ for raining นี่ like a นี่ อันนี้ก็มาแม่ทำให้ก่อน อันนี้เป็นตัวของแม่นะ
มันจะทุกอันมันจะมาตอนไหน
เอ้า
ฮะ
ตัวของชาลอตก็มาครบแล้วนะ
ชาลอตก็อยากได้แบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ได้ตังค์ก่อน
ค่ะ
นี่ แม่ยังไม่ได้ได้ได้ตังค์ วันนี้วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบสองเหรอ ใช่ไหม
ฉันเลยอยากเปิดเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดูก่อนมันเปิดเออนี่ไงอ่ะเปิดเลย ตึ้งตึงตึ้งได้อันไหน ได้อันไหนได้อันไหน โอ้
ได้อันนี้
เฮ้ยให้กล้องดูซิให้กล้องดู ได้ตัวนี้ค่ะ อะไรนะอ๋ออันหู เอาไว้อันนี้มัน นี่นะคะนี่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  ตัวสีดำ ค่อยๆเปิดนะค่อยๆแกะนะ เออ เออ โอ้ยน่ารักมาก ชาลอตเอาเอามาโชว์ดิ
แม่ฉันเลยอยากได้
นะชาลอตก็เอาเลยแม่ก็ นั่นเฉยๆเดี๋ยวเก็บกล่องมันไว้
ซื้อมาเฉยๆเลย
เออนี่เอาใส่อันนี้ด้วย แม่ชอบตุ๊กตาแม่ก็เลย ชอบลุ้นเหมือนกันชอบไอ้กล่องสุ่มอ่ะเอาใส่นี้
เฮ้ยน่ารัก
น่ารักมาก อันนี้มาแกะไหมให้แม่แกะให้
มันเปิดตรงนี้ นี่
อันนี้คือไอ้แถมผ้ามากับชุด กันฝน น่ารักจังเลยอ่ะ ดูสิ แล้วก็นี่เป็นพวงกุญแจ
Yes.
ตัวใหญ่เริ่มเลยนะ เห็นไหมใหญ่กว่าฝ่ามืออีก เห็นไหม วิน้องน่ารักมากเลยอ่ะ อืม ตาหมุนไม่ได้
ใช่แต่หมุนไม่ได้
อืม บ๊ายบาย แครอทบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
<laughs>